สวัสดีครับ หลายคนไม่รู้ว่า แอดมินนะครับแอดมินช่องนะครับ อย่าหาว่าผมสอนเนี่ย ทำงานอยู่ตรงไหนทำงานเกี่ยวกับอะไรครับอ่าไม่ต้องสงสัยนะครับ แอดมินนะครับทำงานเกี่ยวกับนาฬิกานะครับอ่ามีโอกาสได้ซ่อมได้เปลี่ยนถ่านหรือว่าได้สัมผัสนาฬิกา หลายๆ แบบหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ จึงนำความรู้ดีๆนะครับ มาบอกกล่าวนะครับ หรือว่ามานำเสนอนะครับ คนที่สนใจเกี่ยวกับนาฬิกานะครับ อ่าทีนี้เนี่ยก็ลองมาดูนาฬิกาของแอดแล้วกันนะครับว่า จะมีมากน้อยขนาดไหนครับ ว่างก็ช่วยมาอุดหนุนได้นะครับ ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ